กำลังมองหาอยู่ใช่ไหมคะกำลังมีปัญหาใช่ไหมไม่มีเวลาไม่มีเงิน สวัสดีค่ะพบกับโค้ชแมงนะคะโค้ชแมงอินดีมเนาะวันนี้แมงอยากจะมาบอกว่าใครที่กำลังมีปัญหานะคะไม่มีเวลาไม่มีเงินแมงบอกแบบนี้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะตอนนี้โลกมันโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะคะมันมีโรคอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็เรารับมือไม่ทันนะคะมิฉะนั้นวันนี้หลายคนมองหานะคะอาชีพเสริมที่จะทำคู่กับงานประจำได้นะคะแล้วตัวแมงเองก็เช่นกันค่ะแมงก็กำลังมองหาอาชีพที่สามารถทำคู่กับงานประจำได้แล้ววันนี้แมงเจอแล้วนะคะและอาชีพนั้นมันตอบโจทย์ไม่ใช่แค่แมงคนเดียวแต่มันตอบโจทย์กับใครหลายๆคนนะคะแล้วคนที่ทำอาชีพนี้นะคะมีผลลัพธ์และสำเร็จจริงนะคะวันนี้เราไม่ได้มโนเราไม่ได้มาอ่านั่งโม้นะคะหรือว่าเป็นภาพที่มาอ่าหลอกลวงนะคะแต่มันเป็นความจริงที่นะคะมีผลลัพธ์แล้วก็เกิดขึ้นจริงธุรกิจนี้มีชื่อว่าอินดีมเป็นธุรกิจของพี่ก้องพิธีกรอายุน้อยร้อยล้านนะคะในส่วนของตัวแมงเองทำธุรกิจนี้นะคะมีผลลัพธ์และปลดล็อกทางด้านการเงินและเวลามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะวันนี้ใครที่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากนะคะถ้าดูแล้วนะคะอยากจะเรียนรู้หรือศึกษาธุรกิจนะคะแมงบอกว่าให้ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโค้ชแมงบุษพัฒน์ผู้มากสวัสดีค่ะ